สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเล็กนางศิริรัตน์จันทะครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่สี่สิบสี่ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องสิ่งของเครื่องใช้ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะครูเล็กก็จะพาเด็กๆนะคะ มาดูว่า สิ่งของเครื่องใช้มีอะไรกันบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนกันนะคะวันนี้ครูเล็กก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ คำคล้องจองของใช้ของหนู ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆท่องตามครูเล็กได้หรือเปล่า ถ้ายังท่องไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกรอบค่ะ คำคล้องจองของใช้ของหนู ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี จากคำคล้องจองนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่ามีเครื่องใช้อะไรกันบ้าง อ่าเด็กๆลองทายดูนะคะต่อไปครูเล็กก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้นะคะ สิ่งของเครื่องใช้กันนะคะไปดูซิว่าสิ่งของเครื่องใช้มีอะไรกันบ้างเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สิ่งของเครื่องใช้นะคะอันดับแรกก็คือสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนนะคะก็อย่างเช่นกระดาน โต๊ะเก้าอี้นักเรียนยางลบ ดินสอไม้บรรทัด สี และกระเป๋านักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูสิ่งของเครื่องใช้ใน บ้านกันค่ะก็อย่างเช่น ไม้กวาด ไม้ถูพื้น จานช้อน หม้อหุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้าและพัดลมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตรกันค่ะ ก็อย่างเช่น จอบ พลั่วขุดดิน ส้อมพรวนดิน บัวรดน้ำ สายยาง กรรไกรตัดกิ่งเป็นต้นค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ในงานช่างนะคะ ก็อย่างเช่น ค้อน ตะปู ขวาน คีมตัด ตลับเมตร และเลื่อย เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูเรื่องการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้กันค่ะ หนึ่ง ทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งาน สอง เครื่องมือเครื่องใช้เป็นโลหะควรทาน้ำมันป้องกันสนิม สาม เก็บเข้าที่ให้เหมาะสม ไม่ควรทิ้งตากแดดตากฝน สี่ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ห้า ควรเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตรายให้พ้นมือเด็กค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่ามีสิ่งของเครื่องใช้อะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่สำคัญเด็กๆเมื่อเด็กๆใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เด็กๆก็ควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเล็กก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ